สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาม และสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของน้องแมวพันธุ์บริติชช็อตแฮร์ สำหรับนิสัยของบริติชช็อตแฮร์ก็เป็นแมวที่น่ารักและก็ เป็นแมวที่ ค่อนข้างที่จะไม่พูดมาก ไม่ส่งเสียงร้อง แล้วก็เป็นแมวแก้มยุ้ยน่ารักน่ารักแล้วก็โดยส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวที่ได้ดูแลน้องแมวพันธุ์นี้มา แมวพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่แข็งแรง ใกล้เคียงกับแมวของประเทศไทยเลย เนื่องจากเป็นแมวพันธุ์ดั้งเดิมของพวกแถวโซน ประเทศนอกเนาะลอนดอนประเทศอะไรนะ อังกฤษนะ
อืม
แล้วก็สำหรับแมวตัวนี้ก็มาฝากเลี้ยงที่เรา แล้วก็แมวเป็นแมวเพศผู้ยังไม่ทำหมัน โครงสร้างร่างกายก็ถึงสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็สมส่วน แมวที่ยังไม่ทำหมันก็จะไม่ตุ้ยนุ้ยเท่าไหร่ก็จะมันหุ่น firm ๆสำหรับวันนี้มาฝากเลี้ยงที่เราสำหรับมาฝากเลี้ยงที่อันยอง ข้อดีของการฝากเลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอมีเรื่องสุขภาพ
อืม
ได้ดูแลสุขภาพอยู่ตลอดเวลาเห็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะก็เรื่องของการป้องกันเห็บหมัดการทำวัคซีนเป็นประจำนะคะส่วนการอาบน้ำก็เป็นการดูแลสุขภาพผิวหนังและเส้นขนนะคะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่อยู่บริเวณลำตัวบริเวณคางบริเวณเท้าก้น แล้วก็รอบๆตัวช่องหูให้สะอาดอยู่เสมอรวมทั้งบางตัวก็เจ้าของจะให้เราแปรงฟันให้แล้วก็จะมีการฝึกแปรงฟันให้ในเบื้องต้นนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการดูแล สุขภาพที่บ้าน
สำหรับแมวตัวนี้ก็ มาทำการทำวัคซีนที่อันยองทำการอาบน้ำที่อันยอง แล้วก็พอโตขึ้นเวลาเจ้าของไปมีธุระก็จะมาฝากให้เราดูแล เรื่องของการที่เราคุ้นเคยกับเขาก็ทำให้เรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายเราก็จะได้รู้การเปลี่ยนแปลงได้ว่าเขาเป็นยังไงโดยนิสัยเขาเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็อาบน้ำแปรงขนแปรงฟันดูแลสุขภาพเรื่องช่องหูสำหรับเขาเคยทำเคยให้เราดูแลก็สามารถทำได้ง่ายอย่างที่เราเห็นในภาพสำหรับอาบน้ำเสร็จก็จะมาทำการป้องกัน ปรสิตภายนอกก็คือเห็บหมัดไรซึ่งยาตัวนี้ก็มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถหยอดได้เลยไหมคะหลังอาบน้ำ
ก็หลังจากขนแห้งอาบน้ำเสร็จสามารถหยอดได้ตามปกติค่ะเพราะว่ายาตัวนี้ ออกฤทธิ์โดยการซึมผ่านทางผิวหนังเข้าไปอยู่ใน กระแสเลือดนะคะ ช่วยป้องกันทั้งเห็บหมัดภายนอก แล้วก็พวกปรสิตภายใน พยาธิหนอนหัวใจ พยาธิในปอดในลำไส้ไรในหูนะคะ ครบถ้วนทุกชนิดค่ะ โดยที่ ยี่ห้อนี้ที่เราใช้ก็จะคงอยู่ในร่างกายยาวนานถึง 12 สัปดาห์นะคะ หรือว่า 3 เดือนขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นก็ควรจะมาหยอดต่อเนื่องทุกๆ 3 เดือนค่ะ เพื่อลดโอกาสการที่ยามันเข้มข้นน้อยลง แล้วพวกปรสิตภายนอกสามารถเข้าไปกัดหรือส่งผ่านเชื้อโรคให้กับน้องแมวเราได้ค่ะ การป้องกันราคาถูกกว่าการรักษาอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉลี่ยก็ตกแค่เดือนละประมาณ 200-300 บาท ในการป้องกันปรสิตภายนอกภายใน ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าต่อการดูแลชีวิตหนึ่งที่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราค่ะ
ก็สำหรับแมวพันธุ์บริติชก็เป็นแมวพันธุ์หนึ่งที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงถ้าหากว่าเราปูพื้นฐานเรื่องของการป้องกัน อย่างเช่นวัคซีนครบ แล้วก็พวก อาหารที่มีคุณภาพ มีเรื่องของการให้แบบเรื่องของ พวกทรายพวก ดูแลเรื่องของปากฟันหวีขนแปรงฟันอาบน้ำอย่างน้อยทุกเดือนก็จะทำให้ได้แมวที่น่ารักน่ากอดแบบนี้ คงจะไม่มีใครปฏิเสธว่าคนนี้เขามีความน่ารัก ก็เป็นแมวที่นิสัยดีสมกับที่เรา สมกับที่เจ้าของได้วางแผนการดูแลสุขภาพ เรื่องของวัคซีนครบอาหารที่ดี แล้วก็สำหรับวันนี้ก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัว หล่อๆพร้อมที่จะกลับบ้านเจ้าของก็มารับอยู่กับเราประมาณเกือบ1สัปดาห์นะคะสำหรับท่านใดที่ มีแมวแล้วก็มีธุระที่จะไปก็สามารถพามาให้เราดูแลได้ที่อันยองก็ดูแลสุขภาพ มีคุณหมอมีเจ้าหน้าที่ในการดูแล ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าท่านใด สนใจก็สามารถแวะเวียนสอบถามรายละเอียดว่าจะโอเคไหมสำหรับการดูแลในสไตล์อันยองของเราสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้ถ่ายทำขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแล และสุดท้ายก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ กันนะคะ สวัสดีค่ะ